สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master ในคลิปนี้เราจะมาทำการเจาะลึกเกี่ยวกับสกิลนะครับ สกิล passive ติดตัวของเจ้า Lamborghini Reventon กัน เพื่อนๆหลายๆคนอยากจะทราบแล้วว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงนะครับผมเนี่ยมันเป็นสกิลแบบเนี้ยมันทำงานแบบไหนทำงานอย่างไรค่อนข้างที่จะงงหน่อยนึงนะครับผมนะการทำงานของสกิลของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ ID แปรผัน 3 ขั้นตอนหลักๆนะครับ นะเราจะมาดูว่าเอ๊ะและมันจะทำงานแบบไหน 3 ขั้นตอน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ การทำงานของท่อ ID แปรผันนะครับของเจ้า Reveton เนี่ยก็คือตอนแรกเมื่อเราขับรถนะครับในความเร็วที่เป็นรอบต่ำใช่ไหมท่อทางเดินนะครับอากาศตรงนี้จะเป็นแบบยาวซึ่งจะทำให้อากาศเนี่ยที่ไหลเข้ามาเครื่องยนต์เนี่ยช่วงที่ลูกสูบมันเคลื่อนที่ช้าเนี่ยจะทำให้เพิ่มแรงบิดนะครับแรงบิดของเครื่องยนต์ตอนช่วงแรกๆรอบต่ำทำให้มันออกตัวได้เร็วนะครับอันนี้คือรอบต่ำก่อนนะพอในระยะเวลาหนึ่งผ่านไปนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นทีนี้จะมีการเปลี่ยนท่ออากาศตรงนี้แบบอัตโนมัติซึ่งจะมีการเปลี่ยนให้สั้นลงต้องการอากาศที่จะเข้าไปยังเครื่องยนต์เยอะกว่าปกตินะครับ ก็เลยมีการสับเปลี่ยนนะครับพอความเร็วสูงขึ้นนะครับรอบสูงขึ้นอากาศก็จะ มีการบีบอัดนะครับเขาเรียกว่าลดความต้านอากาศให้น้อยลงก็คือไม่ให้มันต้านไงไม่ให้มันต้านลดความต้านเนี่ยแต่ละบีบอัดอากาศเอานำมาใช้ให้เยอะที่สุดเนี่ยครับเอาปริมาณมหาศาลเข้าไปเผาไหม้นะครับให้ทันเวลานะครับทันกับการที่สร้างพลังงาน ให้ถึงรอบสูงสุดนะครับของเครื่องยนต์เจ้า Lamborghini Reventon และสิ่งนี้แหละที่จะทำให้ตัวรถมีความแรงเพิ่มขึ้นนะครับจะเห็นได้จากสกิลที่เขาบอกว่า รอบศูนย์ใช่ไหมศูนย์อยู่มันจะไม่มีความเร็วนะเพื่อนๆลองขับดูนะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อสกิล passive ของเขานะครับขึ้นมาเป็น 100% ปุ๊บรอบของรถอ่ะมันขึ้นเร็วมากนะในช่วงนั้นคือรอบมันจะขึ้นเร็วมาก นะคือมันเพิ่มความเร็วให้กับตัวรถ แล้วทีนี้นะครับการที่เราขับรถตัวเนี้ยไม่ใช่แค่นั้น อากาศพวกนี้ยังช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน นะครับระบายความร้อนของเจ้าตัวเครื่องยนต์นะครับรวมไปถึงการระบายความร้อนเบรกรถ จะเห็นได้ว่าในขณะที่เราขับไปใช่ไหมครับความเร็วเพิ่มขึ้นทีนี้จะเห็นมันมีเหมือนมีอากาศข้างๆเห็นไหมเป็นเส้นอากาศออกมา ตรงนี้มันจะเป็นช่องรับอากาศเปิดช่องรับอากาศที่จะเข้าไปยังตัวรถและระบายอากาศออกมา รวมไปถึงด้านหลังของรถเห็นว่ามันจะเปิดขึ้นใช่ไหมนะมีการเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ไอ้จุดนี้ก็คือการเปิดเพื่อที่จะต้องการให้รถเนี่ยมันมีการยึดเกาะถนนมากขึ้นก็คือเป็น downforce เนาะนะครับผมอันนี้เรื่องของ downforce ก็คือจริงๆแล้ว downforce คือเขาเพิ่มในการยึดเกาะถนนนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้รถมันอืดขนาดนั้นนะครับ นะมันแค่ยึดเกาะถนนในช่วงระยะเวลาหนึ่งไว้นะครับนะมันก็มีความเร็วของมันอยู่เพราะว่ารถมันเร็วแรงเกินมันต้องมียึดเกาะถนนหน่อยนึงตัวรถอ่ะคือเขาออกแบบให้มันเป็นสไตล์เครื่องบินใช่ไหมเครื่องบินF-22 Raptor ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าการที่ต้องการให้รถนี้เป็นแนวสไตล์แบบเครื่องบินคือมันต้องการให้วิ่งผ่าอากาศคือให้มันลู่ลมให้มันโดนอากาศให้มันวิ่งผ่านมาให้น้อยอย่างเนี้ยครับแต่สิ่งหนึ่งคือรถกับเครื่องบินมันต่างกันที่ว่ารถมันต้องเกาะถนนเนาะมันก็จะมีด้านหลังนะครับเป็น ปีกที่มันขยับนะครับขึ้นลงนะเปิดปุ๊บพอเปิดปุ๊บมันก็จะช่วยในการเกาะถนน ในช่วงเวลาที่เข้าโค้งจะมีจังหวะหนึ่งนะครับ ที่จะเห็นได้ว่าพอโค้งปุ๊บ รถมันจะไม่ค่อยต้านอากาศแต่เราจะเห็นเป็นอากาศเนี่ยตรงจุดนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทางเกมเขาออกแบบมาให้ประมาณว่าช่วยดึงนะครับให้เกาะถนนเวลาเข้าโค้งในระยะหนึ่งที่เข้าโค้งนะครับแล้วก็มัน ไอ้ skill มันก็จะหายไปนะครับอากาศที่อยู่เห็นตัวข้างรถที่มันจะลู่ไปมันก็จะหายไปโดย skill passive ของเขาหลักๆเลยเนี่ยของเจ้า Reveton นะพูดง่ายๆก็คือการที่เราขับรถเนี่ยทางตรงทางอะไรพวกเนี้ยมันจะเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับพอมีอากาศเข้ามาเยอะนี่นะครับอากาศที่เข้ามาในเครื่องยนต์เยอะในรอบสูงนะครับมันก็จะเพิ่มความเร็วให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นส่วนในช่วงที่เข้าโค้งจะมีจังหวะหนึ่งในระยะหนึ่งที่จะมีการช่วยเหลือของ downforce นิดนึงนะครับนิดนึงไม่มากตอนตรงตอนขับมันก็ไม่ได้เกาะถนนอะไรขนาดนั้นนะเวลาขับ มันก็ปกติประมาณนี้ครับกับเจ้า Reveton ใน skill ของเขาบางคนอาจจะสับสนแล้วก็งงกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ต้องไปซีเรียสถึงขนาดนั้นครับในการขับขี่เพื่อนๆก็ขับขี่ปกติแหล้วครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรก็คือขับปกติคือ skill ของเขาจะทำงานโดยอัตโนมัติอยู่แล้วไม่ต้องไปกังวลนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มความเร็วให้กับรถเรานะทำไมถึงรถ Reveton น่าใช้ใน1ใน7คันควรเก็บไว้นะครับหรือว่าเป็นรถที่ดีในคลาสกลางนะครับผมก็คือคลาสสปอร์ตคันนี้นะครับถ้าใครมีเพชรก็สามารถจะจัดแล้วก็เก็บไว้ได้ถ้าเพชรไม่พอก็ต้องไปหาที่ทางช่องทางเติมเงินครับกับ Z Gold TH นะครับที่มีบริการเติมเกม Racing Master ตลอด 24 ชั่วโมงทักไปหาพี่แอดมินได้เลยครับ ผมอธิบายหรือว่าผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับไปในณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ZOUL Channel ของเราครับผม ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ